ในจักรวาลmarvelมีหนึ่งในตำนานที่ไม่เคยมีใครไม่รู้จัก เป็นหนึ่งในตำนานที่ลึกลับที่ได้มีการบอกเล่ากันมานานกว่า 400 ปี นั่นคือตำนานเทนลิง ซึ่งมีนักรบจีนที่เก่งกาจเป็นผู้ครอบครองมันเป็นคนแรก นั่นมีนามว่าหวนวู ผู้ซึ่งครอบครองพลังวงแหวนทั้ง10 มอบพลังให้กับผู้ใช้เปรียบเหมือนดังเทพ และมีชีวิตเป็นอมตะ ตามตำนานนั้นว่ากันว่า เขาได้พลังอำนาจนี้มาจากปล่องภูเขาไฟ หรืออีกตำนานก็บอกว่าเขาได้มันมาจากสุสานเทพ และด้วยพลังอำนาจนี้เอง เขาจะใช้มันเพื่อผดุงความยุติธรรมให้กับโลกนี้ แต่ทว่าในตอนนั้นเขากลับต้องการมันเพียงพลังอำนาจและทรัพย์สินเงินทอง เปิดเรื่องมาที่หวนบู ชายผู้ได้รับพลังอำนาจมาจากเทนลิง ในตอนนั้นเขาก็เริ่มสร้างอาณาจักรด้วยตัวเขาเองตั้งแต่นั้นมา เริ่มสร้างเป็นองค์กรขนาดใหญ่ภายใต้การควบคุมของเขา กระจายคนไปทั่วทุกมุมโลก เปิดปฏิบัติการลับต่างๆภายใต้เงามืดเพื่อโค่นล้มรัฐบาล กำหนดการสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์ ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมาจนถึงในปี 1996 ตอนนั้นหวนบูเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ในโลกธรรมดาใบนี้ไม่มีอะไรที่เขาจะต้องพิชิตอีกต่อไป และไม่อยากได้อะไรที่มากไปกว่านั้น เขาจึงได้เริ่มต้นในการเสาะแสวงหาสิ่งเร้นลับของโลก จนได้พบเข้ากับตำนานถาโหล ตามประวัติแล้วถาโหลนั้นเป็นที่อยู่ของผู้มีพลังวิเศษที่อยู่รวมกับสัตว์วิเศษจำนวนหนึ่ง แต่ทว่าทางเข้าไปที่นั้นยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ และสิ่งนี้เอง ช่างท้าทายอำนาจของหวนบูเป็นอย่างมาก ตั้งแต่นั้นมาเขาเริ่มออกสำรวจในทันที ซึ่งอยู่บนเขาป่าไผ่ขนาดใหญ่ บอกได้ว่ามันไม่ใช่ธรรมดาเลยจริงๆ มันเป็นทั้งเขาวงกตที่จ้องจะเขมือบคนที่จะย่างกายเข้าไปในป่าแห่งนี้ และแน่นอนค่ะว่าถ้าใครได้หลงเข้าไปแล้ว ไม่มีโอกาสได้กลับออกมาอีกแน่นอน และตอนนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีความสามารถรอดชีวิตจากป่าไผ่วงกตแห่งนี้มาได้ เพราะอำนาจของเทนลิง นั่นคือหวนบู เมื่อหวนบูได้เข้าไปในตอนนั้นเอง เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่ง เธอนั้นมีชื่อว่าหญิงลี่ หญิงลี่เธอเป็นคนคอยคุ้มกันทางเข้าท้าโหล และเธอนั้นได้บอกกับหวนหวูให้กลับไปซะถ้าไม่อยากเจ็บตัวแต่เป็นไปไม่ได้หรอกที่เขานั้นจะยอมรับฟังเธอหวนหวูใช้อำนาจพลังเทนลิงเข้าสู้กับเธอแบบเต็มกำลัง แต่บอกได้เลยค่ะว่าหญิงปริศนาคนนี้ไม่ธรรมดาสามารถรับมือการต่อสู้ของหวนหวูได้ทุกขบวนท่า จนสามารถเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายนับเป็นครั้งแรกที่หวนหวูต้องพ่ายแพ้ให้กับหญิงปริศนาหวนหวูโดนเธอซัดเข้าเต็มๆจนร่างนั้นกระเด็นลงไปในน้ำ เมื่อหวนหวูเงยหน้าขึ้นมาเธอก็หายไปเสียแล้ว ขณะเดียวกันหวนหวูรู้สึกดีกับเธอเป็นพิเศษ หรือนี่คือความรักในชีวิตของเขาครั้งแรกและภาพก็ตัดไปที่เขาได้ครองรักกับหญิงลี่ และมีบุตรด้วยกันนามว่าชางชีแต่นั้นมาต้องแลกกับการที่หญิงลี่ต้องทิ้งพลังของเธอไว้ที่ท้าโหลเพื่อมามีครอบครัวกับหวนหวู และหญิงลี่ได้ให้สร้อยคอหยกเป็นของขวัญให้กับชางชี ได้เก็บไว้ด้วยชิ้นหนึ่งก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะตัดภาพมาที่ปัจจุบัน มาพบกับชางชีพระเอกของเรากันบ้างนะคะซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งตื่นนอนจากการฝัน แล้วเตรียมตัวจะออกไปทำงานเป็นพนักงานรับรถในโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง พร้อมกับคู่หูของเขาที่เธอนั้นมีชื่อว่าเคที่ ที่บอกได้เลยว่าเคที่นั้นขับรถซิ่งไม่เป็นสองรองใครในเมืองนี้อย่างแน่นอนว่าแต่อาชีพของเธอนั้นไม่ค่อยเป็นที่ปลื้มของคนในครอบครัวเธอสักเท่าไหร่จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งได้มีเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องเปลี่ยนชีวิตเขาทั้งสองคนนี้ไปตลอดกาล มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำให้ชะตาชีวิตของทั้งคู่ได้เปลี่ยนไป ขณะที่เครที่กำลังขึ้นรถเมล์ประจำทางไปทำงานที่โรงแรมในช่วงเช้าอยู่ๆก็มีชายชาวจีนวัยกลางคนคนหนึ่ง ถามถึงสร้อยคอหยกของชางชี และบังคับให้ชางชีส่งมาให้เขา แต่เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่ชางชีจะยอมจนเครที่เห็นเข้าก็พยายามขอร้องชายปริศนาคนนั้น อย่ามายุ่งกับพี่ชายของเธอเพราะเขาไม่สู้ใครว่าแล้วชายชาวจีนคนนั้นก็ไม่สนขณะที่เคที่ยังไม่ทันพูดจบชายชาวจีนไม่ฟังเคที่ได้เผลอเอามือผลักหัวเคที่หงายท้องไปอย่างแรงชางชีเห็นเข้าจึงรู้สึกโมโหอย่างมากที่ชายชาวจีนไปทำเคที่จึงทนไม่ไหวจึงซัดหมัดเข้าใส่ชายชาวจีนอย่างแรงจนชายชาวจีนนั้นหงายท้องกระเด็นไปอย่างไกลและทันใดนั้นชายร่างใหญ่คนหนึ่งในสมุนของชาวจีนที่มีมือเป็นมีดก็ได้เหวี่ยงมีดเข้าใส่ชางชีอย่างไม่ยั้งเลยทีเดียวในขณะนั้นพลังและความสามารถของชางชีพระเอกหนุ่มของเราสามารถจัดการอัดทุกคนได้แบบไม่ยั้งเช่นกันแบบว่าราบคาบ1 รุม 10กันเลยทีเดียว และเมื่อนักเลงพ่ายแพ้ไปแล้วชางชีก็ได้พบว่าสร้อยคอของเขาได้หายไปเสียแล้วเมื่อเหตุการณ์นี้จบลงเคที่ก็ได้เกิดความสงสัยจึงได้ขอคุยกับชางชีเป็นการส่วนตัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชางชีเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวทั้งหมดชางชีเล่าว่า พวกนั้นเป็นคนที่พ่อฉันส่งมาและในตอนนี้มันกำลังมุ่งเป้าไปที่น้องสาวของฉันด้วย เดี๋ยวฉันกลับมาเล่าให้ฟังต่อนะแต่เคที่นั้นกลับไม่ปล่อยผ่าน นายจะไปไหนฉันไปด้วยเดี๋ยวนายไปเล่าต่อบนเครื่องบินนะ ถ้าอย่างนั้นชางก็ไม่มีทางเลือกตามใจเคที่ จากนั้นชางจึงได้เล่าเรื่องราวในอดีตของเขาให้กับเคที่ได้ฟังถึงเหตุการณ์หลังจากที่แม่ของเขาตาย พ่อก็ได้ฝึกการต่อสู้ให้กับชางอย่างเข้มข้นตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยก็ว่าได้ยอมรับได้ว่ามันโหดร้ายขนาดไหนกับเด็กอายุ7 ขวบ ฝึกมาตลอดจนถึงอายุ14 ปี แต่ซูเซหลิงน้องสาวคนเดียวของชางนั้น พ่อกลับสั่งห้ามไม่ให้จับอาวุธในการต่อสู้อย่างเด็ดขาดแต่เซียหลิงก็แอบฝึกมันแบบลับๆทว่าในตอนนั้นชางกลับจดจำชีวิตช่วงก่อนที่แม่ตายไปไม่ได้เลย จากนั้นมาพ่อก็ได้มอบภารกิจสำคัญให้กับเขา ให้เขาไปฆ่าคนคนหนึ่ง เมื่อเสร็จภารกิจนั้นและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฉันก็ไม่เคยกลับไปหาพ่ออีกเลย ในตอนนั้นชางชีกับเคที่ได้มาถึงที่มาเก๊าพอดีพวกเขาเลยตรงดิ่งไปที่คลับเฮาส์แห่งหนึ่งในเมืองทันทีที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่คลับเฮาส์ธรรมดาสินะเพราะว่าที่นั่นคือสนามการประลองที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจีนเลยก็ว่าได้ที่ได้รวบรวมนักสู้ต่างแดนต่างๆมากมายได้เดิมพันกันด้วยเงินจำนวนมหาศาล ซึ่งชางก็ได้รู้ว่าซูเซียหลิงน้องสาวของเขาได้อยู่ที่นี่แน่ตามเบาะแส ในตอนที่เข้ามาถึงเขากลับได้การต้อนรับเป็นอย่างดีโดยชายปริศนาคนหนึ่ง และดูเหมือนเขาจะรู้จักชางเป็นอย่างดี และเขาได้ให้ชางขึ้นต่อยในนัดต่อไปด้วยคลิปการต่อสู้ของชางที่สู้กับลูกสมุนชาวจีนเมื่อวันก่อนที่มีคนถ่ายลงโลกโซเชียลจนโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งในตอนนั้นชางก็ไม่เคยจะอยากต่อสู้เท่าไหร่นัก แต่เมื่อชายคนนั้นได้เสนอข้อแลกเปลี่ยนกับชางว่าถ้าขึ้นต่อสู้จะได้พบกับซูเซียหลิงน้องสาวของเขา มันจึงทำให้ชางไม่มีทางเลือก ต้องจำใจรับปากขึ้นต่อสู้ ทันใดนั้นเองคู่ต่อสู้ที่ปรากฏต่อหน้าชางไม่ใช่ใครที่ไหนคือซูเซียหลิงน้องสาวแท้ๆของเขานั่นเองซึ่งในขณะที่ชางกำลังตกตะลึงอยู่นั้นก็ทำให้ซูเซียหลิงน้องสาวของเขาได้ต่อยน็อกไปอย่างง่ายดาย และชางก็ได้รู้ภายหลังว่าซูเซียหลิงเป็นเจ้าของคลับแห่งนี้ชางก็ไม่รอช้ารีบบอกน้องสาวเขาทันทีว่าพ่อกำลังจะมาเล่นงานแย่งสร้อยหยกของเธอไป เพราะของเขานั้นได้โดนแย่งไปแล้ว และชางพูดไม่ทันจบงานก็เข้าอีกครั้งพวกมือดาบพร้อมกับพรรคพวกองค์กรเทนลิงก็ได้บุกมาทันทีจนในที่สุดสร้อยหยกของน้องสาวก็ได้ถูกชิงไป แต่ครั้งนี้ชางจะไม่ปล่อยให้ลอยนวลได้อีก ทันใดนั้นชางก็ได้จัดการกับสมุนของเทนลิงเกือบจะฆ่ามันได้สำเร็จแล้วเชียวทันใดนั้นพ่อของชางหวนวูก็ได้ปรากฏตัวมาแล้วก็บอกให้หยุด พอแล้วเด็กๆกลับบ้านกันเถอะ เรื่องการต่อสู้ก็ได้ยุติลงทันที ชางและแคที่พร้อมทั้งซูเรหลิงทั้งสามได้ถูกส่งตัวกลับไปที่ฐานบัญชาการของกลุ่มเทนลิง เพื่อที่หวนวูจะได้อธิบายเหตุผลที่ทำแบบนั้นกับลูกๆของเขา เขาได้อธิบายว่าพ่อนั้นได้ปล่อยลูกๆให้ใช้ชีวิตเป็นอิสระนานมากกว่า10 ปีแล้ว และตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ลูกจะต้องกลับมาช่วยพ่อบ้างหวนวูได้เล่าย้อนกลับไปถึงตอนที่เขานั้นหยิ่งทะนงในอำนาจและทรัพย์สินเงินทองจนไม่มีผู้ใดนั้นสามารถปราบเขาได้ จนวันหนึ่งเขาได้พบกับแม่ของลูกหญิงลี่ ที่เธอนั้นเป็นเพียงหนึ่งเดียวที่จัดการกับหวนวูได้จนหมดหนทางสู้ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็เริ่มจะทิ้งทุกอย่างพลังอำนาจและหญิงลี่ก็ได้ตัดสินใจละทิ้งถาโหลเพื่อมาอยู่กับพ่อส่วนพ่อนั้นก็ไม่เคยใช้เทนลิงอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมาเพราะหวนวูตัดสินใจได้เลือกที่จะแก่เฒ่าไปกับผู้หญิงคนนี้ แต่ทว่าหลังจากที่เธอตายไปหวนวูก็ใช้ชีวิตเคว้งคว้างไปหลายปีและเริ่มกลับมาฝึกตำนานเทนลิงอีกครั้งจนได้รู้ว่าพวกมันมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ที่เกี่ยวกับประตูบานหนึ่ง ที่มันนั้นได้ใช้ขังแม่ของลูกไว้นั่นเอง ซึ่งหวนบูก็บอกเขาว่าเหมือนจะได้ยินเสียงของแม่คอยกระซิบบอกข้างหูอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะเธอนั้นยังไม่ตายแต่กลับถูกขังที่นั่นจนชั่วนิรันดร์ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้พ่อเรียกลูกกลับมาเพื่อจะช่วยกันพาแม่กลับมาไงล่ะแต่ชางก็บอกกับพ่อว่า แม่ได้ตายไปแล้วนะพ่อได้บอกกับชางเพราะเธอนั้นยังไม่ตายแต่กลับถูกขังอยู่ที่นั่นจนชั่วนิรันดร์ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้พ่อถึงอยากให้ลูกกลับมาที่นี่ เพื่อมาช่วยในการพาแม่เจ้ากลับมาไงล่ะ แต่ชางก็บอกกับพ่ออย่างมั่นใจว่า แม่ได้ตายไปแล้วนะ เรื่องแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าแล้วหวนหวู่ก็จัดการพิสูจน์ให้ลูกๆของเขาได้ดูเป็นขวัญตา โดยการใช้กระจกทั้งสองอันที่ได้มานั้นมาสร้างเป็นภาพสามมิติให้เห็นซึ่งแผนที่ลึกลับของดินแดนถาโหล ที่มีทางเข้าถูกซ่อนไว้เพียงหนึ่งเส้นทางเท่านั้น และมันน่าจะถูกเปิดออกในอีก3วันข้างหน้าซึ่งชางชีก็ได้ถามกับพ่อว่า ถ้าไปถึงนั่นแล้วจะทำยังไงต่อหวนวูก็เลยตอบกับลูกไปว่า ถ้ามันไม่คืนแม่กลับมาพ่อจะเผาพวกมันให้ราบคาบทำให้ชางชีกับเซียหลิงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักถึงกับโวยใส่พ่อและได้เตือนพ่ออีกครั้งว่า แม่ได้ตายไปแล้วจะไปทำลายหมู่บ้านคนอื่นมันดูไม่ถูกนะพ่อหวนบูบอกว่าถ้าลูกๆไม่ช่วยก็เอามันไปขัง ภาพก็ตัดมาที่ห้องหนึ่งซึ่งทั้งสามคนกำลังนั่งปรึกษากันว่าเราจะทำอย่างไรดีควรจะไปหาความจริงที่ทาโหลมาให้ได้ก่อนที่พ่อจะไปถึงดีกว่าไหมแต่เกิดคำถามคือเราจะไปที่นั่นกันได้ยังไง แผนที่ก็ไม่มีทันใดนั้นเองที่พวกเขาทั้งสามคนได้ยินเสียงปริศนาดังมาจากห้องข้างๆที่มีชายคนหนึ่งกำลังเล่นเสียงอยู่และเขาคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาเป็นอดีตนักแสดง กับเรื่องอื้อฉาวที่ในเรื่องไอรอนแมน เขามาใช้ชีวิตในองค์กรเทนลิงเมื่อหลายปีก่อนเทเลอร์ก็ได้เล่าให้กับพวกเขาฟังว่าปกติตัวเขานั้นจะต้องถูกจับเข้าคุกไปตั้งแต่แรกแต่เขาถูกหวนบู่ผู้นำเทนลิงชิงตัวก่อนกะว่าจะฆ่าทิ้งในตอนแรกที่เทเลอร์นั้นได้แอบอ้างชื่อเทนลิงไปทำเรื่องอื้อฉาวขณะนั้นดังไปทั่วโลกแต่โชคดีของเทเลอร์ที่เขานั้นแสดงตลกเก่งหวนบู่จึงได้ไว้ชีวิตเขาและจับเข้าสู่ห้องขังจนถึงตอนนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขากลับประหลาดใจก็คือเจ้าสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่มันมีปีกแต่ไร้หน้าตาไอตัวนี้มันอยู่ข้างๆเทเลอร์มันคือตัวอะไรกันแน่เทเลอร์ก็เลยบอกพวกเขาว่าพวกเจ้ามองเห็นมันด้วยหรือเพราะว่ามันเนี่ยเป็นสัตว์ที่เกิดที่ทาโหล ที่ติดมากับเทียหลิงตั้งแต่เด็กและเทเลอร์นั้นเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถพูดคุยกับมอริสได้ มอริสก็เลยได้บอกว่าเขาสามารถบอกเส้นทางทางลัดไปที่ถาโหลได้นะ ไม่ต้องรอให้ถึง3วันหรอกและนั่นทำให้พวกเขาตัดสินใจในทันทีว่าจะไปที่ถาโหลกันเลย พวกเขาไม่รอช้าจัดการแหกคุกช้างให้แกที่เป็นขาซิ่งพาขับรถหนี หวนวูก็รู้ว่าลูกของตนเองนั้นหนีไปเสียแล้วแต่เขาก็ไม่สนใจเพราะถ้าพวกเขาช่วยเมียกลับมาได้เดี๋ยวลูกๆก็กลับมาหาพวกเขาเองจนในที่สุดกลุ่มของชางก็ได้เดินทางมาถึงป่าไผ่ลึกลับบนเขาวงกตของถาโหลเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทำให้รู้เลยว่าในอดีตนั้นหวนหวูเข้ามาได้แต่จบได้ไม่สวยสักเท่าไหร่แต่ในครั้งนี้นั้นได้มอริสช่วยนำทางที่สุดแล้วพวกเขาก็พากันเข้ามาที่ถาโหลได้อย่างสำเร็จซึ่งบอกได้เลยว่าดินแดนถาโหลแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่สวยงามมากมายไม่ว่าจะเป็นสัตว์วิเศษหน้าตาประหลาดอย่างพวกนกฟินิกซ์จิ้งจอกเก้าหางสิงโตยักษ์ขนาดใหญ่และธรรมชาติอันงดงาม รวมถึงผู้คนที่อยู่อาศัยกันที่นั่นอยู่กันอย่างมีความสุข เมื่อพวกเขามาถึงก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปในหมู่บ้านถาโหลทันที พร้อมกับบอกกับพวกเขาว่าพวกเรานั้นเป็นลูกของหญิงลี่ ซึ่งขณะเดียวกันมีหญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่านาน ก็เข้ามาให้การต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่น เพราะเธอคือพี่สาวของหญิงลี่ เพราะเธอคนนี้คือพี่สาวแท้ๆของหญิงลี่ป้าแท้ๆของชางกับเซียหลิงนั่นเองซึ่งชางก็ไม่รอช้าเล่าทุกอย่างให้ป้าฟังว่าพ่อของเขากำลังจะยกทัพมาที่นี่ในอีกไม่นาน เพราะเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงแม่เรียกมาจากที่นี่ ซึ่งนานได้ยินแบบนั้นเธอก็พอรู้เหตุผลว่าทำไมหวนหวู่จึงคิดแบบนั้น ก็เลยถามไปที่ชานว่า ในตอนนี้พ่อได้ใส่กำไลนั่นอยู่หรือเปล่า ชางก็ตอบว่าใช่ พ่อไม่เคยถอดมาเลยตั้งแต่แม่ตายไป หนานก็เลยได้เล่าให้กับทั้งสามคนได้ฟังว่า เมื่อก่อนนั้นโลกของเราถูกลุกรามด้วยอสูรร้ายตัวหนึ่งพร้อมกับลูกสมุนแห่งความชั่วร้ายตั้งแต่สมัยบรรพกาล ที่มันคอยดูดกลืนวิญญาณของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด เกิดความวุ่นวายไปทั่วทุกแห่งหน แต่ทว่าในช่วง 400 ปีก่อนจะมีจอมขมังเวทคนหนึ่งเข้ามาขัดขวางอสูรนั้น และปราบมันลงได้สำเร็จ แต่ทว่าอีกนั่นแหละ ยังไม่มีพลังเพียงพอที่จะฆ่ามันได้จึงทำได้เพียงกักขังมันไว้ในประตูบานใหญ่ของถาโหลแห่งนี้ไว้ชั่วกับชั่วกัน จึงปิดตำนานอสูรนี้ไปตลอดกาล และพวกเราชาวถาโหล ได้รับการสืบทอดให้ป้องกันประตูนี้ จากรุ่นสู่รุ่นจนถึงทุกวันนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีคนพยายามเข้าท้าโหลเพื่อเปิดประตูบานนั้นอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครเคยทำได้สำเร็จ เพราะว่าอสูรตัวนั้นมันคอยมองหาคนที่มีพลังอำนาจอันสูงส่ง ที่เก่งเพียงพอที่จะเปิดประตูบานนั้นได้ ด้วยการส่งสิ่งที่พวกเขารักมากที่สุดไปล่อ และเหวินวูในตอนนี้กำลังตกเป็นเหยื่อของอสูรร้าย ซึ่งหนานได้รู้ว่าเหวินวูนั้นกำลังมาถึง จึงได้จัดเตรียมกองทัพของเธอไว้ให้พร้อม ในการนี้เองเครที่เองก็อยากช่วย เลยอาสาเข้าไปฝึกซ้อมยิงธนูกับชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนฝีมือการยิงธนูของเคที่ไม่เป็นธรรมดาจริงๆ เธอยิงได้แม่นมาก ชางเองก็ได้มาขอจากนานว่าแม่เขาทำอย่างไรจึงชนะพ่อได้ในตอนนั้น นานก็เลยเล่าได้เพียงแต่ว่า เจ้าต้องรู้จักตัวเองให้มากกว่านี้ คำพูดนี้ทำให้ชานกลับเอาไปนอนคิดทั้งคืน ว่าจะหยุดพ่อได้อย่างไร และทางเดียวที่ชางคิดออกนั้นก็คือ ชางต้องฆ่าเหวินบูให้ได้ด้วยมือของเขาเอง และภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดย้อนกลับไปในคืนหนึ่งในอดีต ในภาพนั้นชางกับน้องสาวอยู่กับแม่เพียงลำพังในบ้านของพวกเขา ในขณะนั้นนั่นเองมีพวกนักเลงกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นมานับ10 คน ถามหาเหวินวูแต่ขณะนั้นเหวินวูไม่อยู่บ้าน พวกข้ามาที่นี่เพื่อล้างแค้นในสิ่งที่เหวินวูเคยทำกับพวกข้า แต่ในเมื่อเหวินวูมันไม่อยู่ที่บ้าน ข้าก็จะจัดการเมียกับลูกมันแทนก็แล้วกัน ในขณะเดียวกันหญิงลี่เห็นท่าไม่ดีจึงบอกให้ลูกของเธอรีบไปซ่อนตัวซะ แล้วเธอก็จัดการรับมือกับพวกนักเลงนั้นเพียงคนเดียวตามลำพัง แต่ในขณะนั้นหญิงลี่ไม่มีอำนาจของถาโหลอีกต่อไปแล้ว และแล้วการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้หญิงลี่ต้องพ่ายแพ้กับแก๊งนักเลง พอเหวินวูกลับมาถึงบ้านในตอนนั้นก็สายไปเสียแล้ว หญิงลี่ได้ถูกฆ่าตายเสียแล้ว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นก็ทำให้เหวินวูกลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้ง ที่บ้าอำนาจและต้องการเพียงอย่างเดียวนั่นคือ การแก้แค้นคนที่ทำแบบนั้นกับเมียตนเอง และได้ฝึกวิชาให้กับชางชีอย่างหนัก และได้มอบภารกิจให้ชางชีไปทำสิ่งนั้นก็คือไปสังหารคนที่ฆ่าแม่ของชางชี และในที่สุดชางชีก็ทำมันได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะรู้ตัวภายหลังว่าสิ่งที่พ่อปลูกฝังให้เขามาโดยตลอดนั้นคือการแก้แค้น และสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ ชางชีเลยหนีไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงตอนนี้ทว่าถึงเวลาแล้วที่ประตูของถาโหลถูกเปิดออกตามแผนที่ที่จี้หยกเคยได้แสดงไว้เมื่อวันก่อนกองทัพของวนบูพร้อมกับชายมือดาบ และสมุนของพวกเขานับหลายสิบคน บุกถาโหลเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับอาวุธครบจัดเต็ม วนบูไม่รอช้า สั่งการพวกเขานั้นให้เปิดประตูบานใหญ่นั้นออกมาทันที แน่นอนทว่าคนถาโหลไม่มีใครยอมนั่นรวมทั้งชางชีเซียหลิงเคที่และเทเลอร์ก็ไม่ยอมเช่นกัน วนบูได้เห็นแบบนั้นก็สั่งให้กองทัพจัดการพวกมันให้ราบเป็นหน้ากอง โดยวนบูจะเดินไปที่ประตูบานนั้นด้วยตนเองเมื่อชางเห็นก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเขาได้จัดการทุกขบวนท่าออกมาต่อสู้กับพ่อของเขาเอง ทำยังไงก็สู้ไม่ไหววนบูก็ได้ใช้พลังของเทลิงต่อยเข้าที่ตัวของชาญจนกระเด็นตกน้ำไปอย่างง่ายดายโดยไม่ทราบชะตากรรมวนบูก็ไม่รอช้าใช้พลังเทลิงที่มีทั้งหมดในการทุบประตูบานนั้น ปล่อยอสูรร้ายช่วยเมียของเขาตามเสียงในหัวที่ได้ยินจนประตูนั้นเริ่มมีรอยร้าวบรรดาอสูรร้ายนับร้อยก็เริ่มทยอยออกมากันเต็มท้องฟ้า นานได้เห็นดังนั้นก็ตกใจแย่แล้วพวกเราเธอเลยบอกให้ชายมือดาบกับลูกน้องของเขาหยุดตีกันก่อนได้ไหมปีศาจมันออกมาแล้ว แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันจัดการกับพวกมันตายกันหมดแน่แล้วจะบอกอะไรให้นะอาวุธของนายฆ่าพวกมันไม่ได้หรอกต้องใช้อาวุธของพวกเราบอกได้เลยว่าในตอนนี้ไม่มีฝ่ายไหนอีกต่อไปแล้วพวกเขาต้องช่วยกันในการกำจัดปีศาจพวกนี้ ที่คอยจ้องจะดูดวิญญาณของพวกเขาไปให้หมด เอาไปเติมพลังให้อสูรร้ายในกำแพงให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ขณะนี้ชางชียังจมอยู่ใต้น้ำไม่สามารถทำอะไรได้เลยได้เพียงแต่ตั้งสติและตื่นขึ้นมาก่อนที่จะจมน้ำตายขณะเดียวกันมังกรยักษ์วิเศษที่อยู่ใต้น้ำถาโหลขนาดใหญ่แห่งนี้ที่คอยอารักษ์ถาโหลได้มาช่วยชีวิตของชางชีเอาไว้ ชางชีได้สติขึ้นมาขอแก้มือกับพ่อใหม่อีกครั้งเป็นครั้งที่สองในตอนนี้หวนบูกำลังทุบประตูแบบไม่พักชางชีเลยได้ใช้ขบวนท่าต่อสู้ใหม่เป็นขบวนท่าความพลิ้วไหวแบบต้นฉบับของแม่ในการเข้าปราบรับมือกับพ่อได้อย่างอยู่หมัด จนชางชีนั้นก็เริ่มต่อสู้กับพ่อได้อย่างสูสีมากขึ้น จนหวนบูสู้ไม่ไหว ยิงเทนลิงทั้ง5อันใส่ร่างของชางชีอย่างจัง ทว่าชางชีนั้นไม่เป็นอะไรกับควบคุมกำไลทั้ง5ของพ่อนั้นได้อีกต่างหาก และควบคุมมันจัดการพ่อได้อย่างสำเร็จ จนในที่สุดหวนบูก็ไม่มีเทนลิงในครอบครองอีกต่อไป ซึ่งนั่นทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมากในสิ่งที่ลูกชายของเขาเองนั้นทำได้ แต่ยังไม่ทันได้ต่อสู้กัน อสูรยักษ์ก็ได้พังประตูออกมาได้เป็นที่เรียบร้อย มันได้เข้าไปดูดวิญญาณของหวนวูตายเป็นคนแรกในทันที และในตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปที่ท้าโหลที่อยู่ข้างหน้านั้น ซึ่งชางชีก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับเซียหลิง ในการขี่มังกรยักษ์เพื่อจัดการกับอสูรร้ายดูดวิญญาณ และพวกเขาพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อจะหยุดอสูรตัวนี้ให้ได้ ทันใดนั้นเองมังกรยักษ์ก็เกือบเสียท่าให้กับอสูรร้ายดูดวิญญาณไปเสียแล้ว เสียหลิงเองก็เสียท่าเช่นกันกำลังจะไม่รอดเหมือนกัน และทำให้ชางชีนั้นต้องเลือกอย่างหนึ่งระหว่างมังกร ถ้ามันตายจะถูกอสูรดูดวิญญาณไปได้สำเร็จก็ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ อีกกับน้องสาวถ้าเขาปล่อยหรือหลุดมือไปเธอก็ไม่รอดเช่นกัน ชางนั้นตัดสินใจเลือกไม่ได้จริงๆ แต่แล้วจังหวะนั้นเองธนูของเคที่นั้นได้พุ่งไปปักที่คอของอสูรอย่างจัง จึงเปิดโอกาสให้ชางนั้นสามารถใช้พลังเทนลิงของเขาปราบมันได้สำเร็จ ทุกอย่างก็กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง แต่ทว่าต้องแลกไปกับชีวิตคนจำนวนมาก ในคืนนั้นเองทุกคนในทาโรร่วมกันทำพิธีในการส่งดวงวิญญาณของผู้คนเหล่านั้นไปสู่สวรรค์ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ในเรื่องนี้มี end credit ภาพตัดกลับมาที่ชางชีและเคที่อีกครั้ง ที่ถูกวองเพื่อนสนิทของดร.สเต็งเรียกตัวมาพูดคุยอย่างเร่งด่วนถึงวงแหวนเทนลิงที่เพิ่งได้รับมาครอบครอง เพราะว่าหว่องนั้นรู้สึกว่ามันมีพลังอำนาจมหาศาลมากๆ และได้ส่งสัญญาณบางอย่างออกมาที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และเทนลิงนี้มาจากไหนกันแน่
บรูซ แบนเนอร์
และกัปตัน marvel เองก็ไม่รู้คำตอบ และพวกเขาพูดเพียงอย่างเดียวกับชางนั้นก็คือยินดีต้อนรับสู่ทีมและ end credit ต่อไปนั้น คือองค์กรเทนลิงไร้ผู้คุมอย่างเหวินวูไปเสียแล้ว แล้วจึงทำให้เสี่ยวหลิงนั้นต้องขึ้นครองทุกอย่างแทนพ่อของตนเอง และสิ่งแรกที่เธอทำนั้นก็คือ ฝึกผู้หญิงให้เป็นนักสู้ ที่พ่อเธอนั้นคอยสั่งห้ามมาโดยตลอด และเรื่องราวทั้งหมดก็จบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องชางชี เป็นหนังที่มีเรื่องราวที่น่าดูกันเลยทีเดียว ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปกันได้นะคะว่าชอบฉากไหนในชางชี ชอบตัวละครตัวไหนในเรื่องชางชี ถ้าใครชอบฟังสปอยเรื่องย่อก่อนใคร กดติดตามกันไว้เลยค่ะ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เมื่อทางช่องมาสปอยหนังใหม่เพื่อนๆจะได้รับชมรับฟังก่อนใครสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ